คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาบันทึกเทปกันอีกครั้งหนึ่งในรอบเดือนของพวกเรา 3 คนนะครับ และก็ประเด็นที่ร้อนแรงตอนนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ ในวันที่เราบันทึกเทปกันอยู่นะครับ นั่นก็คือ เรื่องของ ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องสาธุ
ครับ
ซึ่งหลายๆคนกำลังพูดถึงกันอยู่ ในตอนนี้ไม่ว่าประเด็นต่างๆ จริง ๆ ประเด็นต่างๆ เหล่านี้เราเคยเอามาคุยในรายการกันบ้างแล้ว แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นการยกขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้หลาย
ครับ
ๆ คนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับมุมมอง หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใน ซีรีส์เรื่องนี้ คุณต้าได้ดูไปบ้างยังครับ
ได้ดูไปบ้างครับแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ย มันมีความสนุกด้วยนะครับ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็มันจะมีฉาก ค่อนข้างสะเทือนใจเยอะเหมือนกัน
อืม
ค่อนข้างเป็นเรื่องแบบ ถ้าเรียกว่าโชว์จะจะหลายหลายช็อตที่เป็นเกี่ยวกับพระสงฆ์
อืม ก็จะหมิ่นเหม่หน่อย
เรียกว่าเต็มตา
ครับ
นะฮะแต่ว่ามันมีความสนุกอยู่
อือหือ
แล้วก็เลยมีประเด็นหลายๆอย่างที่ พอดูแล้วเราก็เกิดความสงสัยอยากจะเอามาถามอาจารย์รอบทิศด้วย
ครับในมุมวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ดูจนจบ
ครับ
และก็อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องตอนจบ เพราะฉะนั้นไม่มีการ spoil
ครับ
เราแค่เอาประเด็นหลักๆ ที่มันเกิดขึ้นในเรื่อง ต่างๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น จุดเด่นสำคัญเลยน่าจะเป็นเรื่องของ
โครงสร้าง
โครงสร้าง
โครงสร้างระบบของการทำบุญ
อืม
ภายในวัดนะฮะแต่ผมว่าดูเรื่องนี้จะมีคำถามอันนี้อาจจะคิด มาตั้งนานแล้วเวลาดูหนังเช่นอย่างข้อแรกนะครับอันนี้เป็นคำถามเฉยๆนะครับ
ครับ อือหือ
อย่างเช่น ถ้าพระเป็นเกย์
อืม
อย่างเนี้ยสามารถบวชได้ไหมครับ
นี่หนึ่งประเด็นที่มีในเรื่องนี้
อันเนี้ยอยากจะรู้เอาอาทีละประเด็นหรือรวมใน
เราทีละประเด็นเพราะเยอะมากเลย
เดี๋ยวมัน
ประเด็นแรกที่เห็นอยู่ในเรื่องคือสมมุติถ้าพระเป็นเกย์
ใช่
สามารถบวชได้ไหม
เป็นท่านเจ้าคุณด้วยนะ
แล้วถ้าเกิดบวชไปไม่ได้เป็นเกย์แต่บวชไปแล้วเป็นเกย์อย่างเงี้ยเขาผิดกฎหรือเปล่าอันนี้ฮะ
อืม ครับ
จริงๆคำว่าห้ามบวชที่เป็นบัณฑิตในพุทธศาสนาจริงๆอะครับมัน ก็คือต้องเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามี เครื่องเพศทั้งสองอย่างอยู่ในคนเดียวกันคือแบบมีอาการเป็นร่างกายผิดปกติอันนั้นถึงบวชไม่ได้เพราะบวชเข้ามาแล้วมันจะมีปัญหาแต่ลักษณะการเป็นเกย์การเบี่ยงเบนทางเพศพวกนี้
อืม
มันเป็นอาการทางจิตใจซึ่งบางทีมันตัดสินได้ยากบางคนเดินเดินอยู่เราก็ไม่รู้ใครเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อือหือ
แต่จุดสำคัญที่มันทำให้บางคนอาจจะรู้สึกมีปัญหาคือบางทีพอบวชไปแล้วถ้าเกิดเขาเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ดูท่าทางกิริยาอาจจะดูไม่เหมาะเพราะฉะนั้นจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนเป็นเกย์บวชพระได้ไหมบวชได้
ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าคุณบวชแล้วคุณก็ต้องสำนึกในความเป็นพระแล้วก็ต้องมีกิริยาที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยแบบไม่ใช่วีดวายกระตู้ฮูอันนี้ก็ไม่เหมาะแน่ๆแต่ถ้าเกิดคุณบวชแล้วตั้งใจปฏิบัติอันนี้ไม่มีปัญหา
แล้วถ้าเกิดปกติพอดีผมไม่เคยบวชพระนี่ท่านเขาจะนอนด้วยกันหรือเปล่าครับ
อือฮึ
ก็แล้วแต่ที่บางทีก็นอนด้วยกันถ้าเกิดเป็นวัดที่แบบมีสถานที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถึงต้องบอกว่าถ้าคนที่เป็นคุณก็ต้องสำนึกว่าคุณมาบวชเพื่อมาปฏิบัติมาทำบุญอะไรเงี้ยถ้ามาบวชมาวีดไว้มาบวชหาผู้ชายอันนี้มันผิดอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เพราะโดยปกติการที่จะบวชเป็นพระมันก็ต้องตัดจากทางโลกอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น รักผู้หญิงรักผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างต้องตัดออกหมดนะฮะนั่นก็น่าจะเป็นกฎเบื้องต้น
อ๋อนั่นก็แสดงว่าถ้าเป็นเกย์เป็นกระเทยหรืออะไรก็ตาม บวชเนี่ยสามารถบวชได้ใช่ไหมฮะ
บวชได้
แล้วก็ถ้าเป็นคนสำรวมก็สำรวมไป
อือฮึ
แต่ขอให้สำรวมหน่อย
ก็อย่าไปวุ่นแบบทางกิเลส
ครับผม
อืม
อือฮึนี่หนึ่งประเด็น
อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นใหญ่เลยของเรื่องนี้ก็คือโครงสร้างของการทำบุญ
ครับ อือฮึ
นะฮะโดย จะพุ่งเป้าไว้ที่น่าจะเป็นมัคทายก
ครับ
ลูกศิษย์วัด จะเป็นด่านหน้าที่ปล่อยให้คนแปลกหน้าเข้ามา
ครับ
อันเนี้ยที่อยากจะรู้ว่าในระบบถ้ามันเป็นความเป็นจริงมันจะแก้กันได้ยังไงฮะ
คือจริงๆ
สมมุติว่าพระเนี่ยไม่รู้เขาตัดทางโลกไปแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมีคนเจาะเข้ามาเพื่อสร้างพระนู่นนี่นั่นอ่ะถ้าเจตนาดีก็ดีแต่ถ้าเจตนาไม่ดี
ก็น่าจะ
มันจะโครงสร้างนี้มันก็จะรั่วเลยใช่ไหมฮะ
คือจริงๆโครงสร้างตัวนี้มันค่อนข้างมีปัญหามานานแล้ว
ครับ
เรื่องมัคคทายกเรื่องอะไรเพราะว่า โดยส่วนใหญ่พระท่านก็บวชมาท่านก็คือท่านบวชมาศึกษาธรรมมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นท่านก็จะไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเรื่องเงินเรื่องการหาอะไรเข้าวัดมากนักแล้วก็ด้วยความที่เป็นพระบางทีการจะไปบริหารจัดการเงินหยิบจับเงินอะไรต่างๆมันก็ดูไม่ค่อยเหมาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีพวกมัคคทายกมีไวยาวัจกรคอยจัดการระบบเงินทางวัดซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบชาวบ้านหรือเป็นแบบ
อืม
อะไรที่อยู่ในหมู่บ้านเหล่านั้นนั่นแหละที่เข้ามาช่วยกันทำซึ่งถ้าเกิดเป็นชาวบ้านที่มาด้วยจิตบริสุทธิ์อันนี้ก็ไม่มีปัญหาทุกคนก็ช่วยกันแต่อย่างที่ต้าบอกคือมันก็มีหลายที่ที่
ครับ
บางคนเข้ามาด้วยเจตนาดีแต่พอเห็นเงินแล้วมันก็แบบ
เห็นช่องผลประโยชน์
มันมีช่องทางในการซิกแซกเอาเงินออกมาได้อยู่เยอะ
ใช่ไหม
อืม
มากๆซึ่งถามว่าการแก้ปัญหาเนี่ย
ครับ
โหมันเป็นร้อยปีมาแล้วก็ยัง
ครับ
ก็ยังแก้ยาก
คือมันคงยากจะแก้แต่ว่าก็คือมันก็ต้องช่วยกันได้คืออย่างแรกคือเราต้องให้ความเข้าใจด้วยกับคนที่จะมาเป็นว่าเขามาเป็นเนี่ยคือเขามาช่วยงานวัดเพื่อเป็นบุญกุศลกับเขาที่ได้มาช่วยในการหาเงินเข้าวัดทำทานทำบุญอะไรต่างๆและเงินทุกบาททุกสตางค์แม้แค่สตางค์เดียวที่คุณเอาเงินจากวัดไปมันคือกรรมที่หนักมากว่ามันคือของสงฆ์เลยแล้วคุณ
ครับ
อือฮึ
โกงเงินจากวัดโดยตรงด้วยอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนั้นก็ คือคนที่ไปเองก็อาจจะต้องลองสังเกตระบบต่างๆของวัดดูด้วยว่าบางที่เนี่ยกลายเป็นว่าทุกอย่างโยมจัดการหมดเลยพระไม่มีสิทธิ์ไม่มีรู้เรื่องไม่มีอะไรเลยถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้บางทีเราอาจจะต้องถอย
ครับ
อืม
คือเราก็ต้องพิจารณาการไปทำบุญด้วยว่าบางทีบางวัดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางวัดเนี่ยโดนโยมยึดวัดไปแล้วก็มีเหมือนกันบางทีโยมสองวัดตีกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายอย่างเพราะฉะนั้นคือเราในฐานะที่เข้าไปก็
อืม ครับ อืม
ต้องดูด้วย
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่ามันอาจจะต้องมีระบบตรวจคือระบบตรวจสอบจริงๆ ของทางรัฐบาลของทางอะไรต่างๆมันก็มีแต่คือมันก็ไม่สามารถเข้าไปได้ทั่วถึงการให้การศึกษานะมันจะเป็น ทางหนึ่งที่จะแก้ได้อย่างยั่งยืนคือทำให้คนเข้าใจว่าเราเข้ามาเพื่อช่วยพระศาสนาส่วนเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยโอเคว่าคุณเข้ามาช่วยก็จริงอาจจะไม่ได้เงินตอบแทนเยอะอาจจะเป็นแค่เงินเดือนเป็นอะไรแต่เราถือว่าเข้ามาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวถ้าอย่างนั้นทีนี้เวลาคนทำบุญเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่าเงินเหล่านี้มันไปอยู่ผ่านระบบตรงไหนอะไรเงี้ย
อาจจะค่อนข้างยากแต่เราดูจากลักษณะการบริหารงานได้บางวัดเราจะเห็นแบบโยมเข้าไปอยู่ในทุกจุดเลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีก็แบบบางที่เราจะเห็นเลยว่าโยมสั่งพระหลวงพี่ไปเอาอันนั้นมาหน่อยหลวงพี่อันนี้ขายไม่ได้นะ
อืม อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพอสังเกตได้ว่ามันจะแปลกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะในทางคนทำบุญเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเขารู้สึกว่ามันจะมีแนวคิดว่าทำไปแล้วสบายใจแล้วที่เหลือก็อย่าไปคิดมาก
อืม
แต่จริงๆอย่างนั้นนะถูกแล้วเพราะว่า
อืม
คือเราคงไม่สามารถเข้าไปดูเบื้องลึกของทุกวัดได้คือถามว่าถ้าเราบังเอิญทำไปแล้วไปเจอมัคคทายกไม่ดีเอาเงินทั้งหมดของเราไปถามว่าเราได้บุญไหมเรายังได้บุญเต็มอยู่เพราะเราตั้งใจทำให้วัดแต่ไอ้มัคคทายกมันก็รับกรรมเต็มๆไปเลย
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่นานอ่ะมันด้วยความที่มันเป็นกรรมพวกนี้ส่วนใหญ่ตอนท้ายก็ตายไม่ดีกันสักคนหนึ่งถ้าที่เราเห็นกัน
อืม
อ๋อแต่ว่าถ้าจะเป็นระบบตรวจสอบมันก็ยากใช่ไหมฮะ
มันก็มีส่วนกลางเข้ามาตรวจสอบเรื่องบัญชีวัดเรื่องเงินทอนวัดที่เขาเคยมีปัญหากันหลายๆอย่างเขาก็มีระบบตรวจสอบอยู่บ้างแต่ด้วยความที่ว่า คณะสงฆ์ที่ทำการตรวจสอบเขาก็มีงานแล้วก็หน้าที่ค่อนข้างเยอะมันมีคนจำกัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นวัดต่างจังหวัดไกลๆบางทีมันเข้าไม่ถึงมันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะตรวจสอบยากเพราะฉะนั้นคือเรา อย่างเงินอันนึงที่เข้าวัดหลักๆเลยที่ค่อนข้างเป็นประเด็นกันเยอะคือการทำพวกวัตถุมงคล
อืม
อืม
อันนั้นเหมือนปั่นหุ้นเลย
อืม
เหมือนปั่นหุ้นเลยคือมาสร้างวัตถุมงคลแล้วก็กักตุนแล้วก็พอขึ้นก็เทขาย
อ่า ก็มีช่องโหว่ตรงนี้อยู่
แล้วก็ตัวใครตัวมัน
ครับผม
มันแต่ถามว่ามันจำเป็นไหมคือเราก็ต้องเข้าใจว่าบริบทของ พระพุทธศาสนาในอดีตกับปัจจุบันมันเปลี่ยนไปในอดีตเนี่ยทุกคนทำบุญเข้าวัดไม่ได้สนใจเรื่องวัตถุเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลต่างๆมันไม่จำเป็นเพราะคนทำบุญกันอยู่แล้วพระก็กินง่ายอยู่ง่ายไม่ได้มีอะไรมากแต่ในยุคปัจจุบันพระไปไหนก็ไม่มีใครทำบุญให้เท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนบางทีพระต้องหาซื้อข้าวเองบางทีพระต้องหาเงินเรียนหนังสือเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
สิ่งที่จะดึง ให้ พระและวัดยังสามารถอยู่ได้เพื่อยืดอายุพระศาสนาก็คือการสร้างวัตถุขึ้นมาเพื่อเข้ามาช่วยซึ่งอันนี้ถือว่าจำเป็นในปัจจุบันไม่งั้น
อืม ครับ
วัดในประเทศไทยทั้งหมดนี่อยู่ไม่ได้แน่ๆ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ก็ขอให้ใช้อย่างถูกวิธีเพราะอย่างสมัยก่อนเราก็รู้ว่าวัตถุมงคลเนี่ยคือสร้างขึ้นมาเพื่อแจก
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านเพื่อเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำให้บูชาก็คือทำในให้บูชาในจำนวนที่เหมาะสมมีความชัดเจนอย่างเช่นว่าสร้างเท่าไหร่มีการต่อโค้ดมีการทำลายบล็อกไหมอะไรอย่างเงี้ยมีความชัดเจนหรือเปล่าหรือว่า จำนวนเยอะเกินไปไหมหรือว่าเนื้อที่คุณเอามาทำมีถ้าเกิดมีกรรมการมีความชัดเจนพวกนี้ก็ทำได้ไม่มีปัญหาแต่บางวัดที่ปั๊มแล้วปั๊มอีกปั๊มอีกปั๊มแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน
อืม
ทีเนี้ยมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องมหรสพ
มหรสพ
ในประเด็นเนี้ย ผมก็มีความคาใจอยู่เหมือนกันว่าปัจจุบันนี้เวลาเขาจัดงานที่กิจกรรมหาทุนเข้าวัด
ครับ
ขอบข่ายของการจัดเนี่ยจัดได้ขนาดไหนฮะเช่น มีดนตรีได้ไหมแต่สมัยเด็กๆเราก็จะเห็นมีการละเล่นเช่น
อืม ครับ
มีลิเกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าลิเกเป็นขอบข่ายดนตรีป่ะนะฮะ
ครับ
หรือว่าจะมีแบบสาวน้อยตกน้ำอะไรเงี้ยพวกงานแบบเนี้ยในซีรีส์นี้ก็จะมีให้โชว์ว่าแต่ของเขาจะเป็นเหมือนแบบ
อืม ครับ
เป็นกิจกรรมที่หาระดมทุนนะฮะ
อือฮึ
แต่อยากจะรู้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยขอบข่ายไหนที่แบบประมาณนี้เกินหรืออันนี้พอดีแล้ว
คือจริงๆก็ต้องบอกว่า ไอ้ส่วนนี้มันเป็นส่วนของชาวบ้านล้วนๆก็คือเดี๋ยวมีถ้าเมื่อก่อนก็มีชิงช้าสวรรค์มียิงเป้ามีสาวน้อยตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็ถ้าพวกนี้ก็จะไม่ค่อยซีเรียสมากเพราะว่ามันไม่ก่อให้เกิดเสียงดังรบกวนหรือไม่ก่อให้เป็นปัญหาอะไรมากนักแต่ว่าตอนหลังๆที่มันเริ่มแบบถูกเพ่งเล็งมากขึ้นเมื่อมันมีอย่างที่ต้าบอกคือมีเพลงมีหมอลำถ้าหมอลำ
ครับ ครับ มีแดนเซอร์แต่งชุดว่าวิว
มีแดนเซอร์บางทีก็เป็นชุดว่าวิวไปเลย
มีของมึนเมา
อย่างเนี้ยอันนี้ถือว่าได้ไหมฮะ
จริงๆมันไม่ควรอ่ะจริงๆ
อืม
อืม
มันไม่ควรถ้าเลี่ยงได้ก็ดีถ้าเลี่ยงได้ก็ดีแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่ควรจะเปิดเสียงดังหรือรบกวนหรือว่าถ้ามีของมึนเมาหรือว่าแบบมีโป๊เปลือยอันนี้ไม่เหมาะแน่ๆแต่ในบางต่างจังหวัดเราก็จะเห็นว่ามันก็มีคือชาวบ้านก็ทำของเขาไปว่าอันไหนสนุกเขาก็ทำแต่ว่าเขาลืมไปว่านี่มันคือพื้นที่วัดแล้วก็เสียงมันก็ได้ยินไปถึงพระทุกองค์ที่ท่านอยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
อืม คือผมยังมองว่าไอ้อย่างเสียงเนี่ยเป็นปกติเพราะว่าจะรู้อยู่แล้วว่าอ่ะอันนี้งานวัดใช่ไหมฮะแต่สงสัยอย่างประเด็นโป๊เปลือยนี่อาจจะต้องตัดไว้
อืม
มันไม่ควรอ่ะอันเนี้ย
ใช่ไหมฮะไม่ควร
อือฮึ
เพลงที่แบบ หยอกไปในทางทะลึ่ง
อ่า
อ่า
นี่ก็อาจจะต้องมี
หรือว่าแบบรุนแรงจนถึงตีกันเละเทะอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
ก็อาจจะต้องลด อืม
แล้วไอ้เมียงูอะไรนี่คืออะไรเงี้ยอย่างเมียงูนี่ถือว่าโป๊เปลือยผมไม่รู้ไม่เคยดู
จริงๆมันก็เป็นเอาคนกับงูไปอยู่ด้วยกันแบบว่าเป็นตลกแกล้งๆกันอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันก็จะไม่ได้มีโป๊เปลือยอะไรเป็นแบบ
อืม
ฮะ
ลักษณะแบบนั้น
อืม
แล้วอย่างมีงานวัดเนี่ยพระเนี่ยสามารถเดินออกมาดูได้ไหมครับผิดกฎไหมฮะ
มากกว่า
อือฮึ
คือ มันก็จำเป็นต้องดูเหมือนกันอย่างเช่นการดูความเรียบร้อยดูอะไรเงี้ยแต่ก็เราต้องเข้าใจว่าพระที่บวชเข้ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นพระอริยะทั้งหมดส่วนใหญ่ก็คือสมมติสงฆ์อย่างพวกเราบวช5วัน10วันอย่างเงี้ยเราก็ทำบ้านบางทีได้ยินคนร้องเพลงได้ยินอะไรก็อยากจะมาดูมีดารามาในงานวัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
คือมาดูได้แต่ว่าก็ต้องมายืนมาดูด้วยความเหมาะสมไม่ใช่แบบดูแล้วก็ร้องตาม
ครับ
<laughs> ดูแล้วเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องมีความสำรวม
เอารำลึกอดีตอาจจะเป็นนักร้องเก่าแบบเอออัน
ต้องมีความสำรวม
อ่า
นี้มานั่งแบบร้อง
อะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องพักไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คันไม้คันมือ
อ่าฮะนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องยาเสพติดอันนี้ผมก็สนใจตรงที่ว่า เวลามีคนที่เขาอยู่แล้วมีพระมาบวชแล้วไปเสพยาเสพติดอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ
อืม
แต่ถ้ามีการขายยาเสพติดมีการตั้งเป็นกลุ่มแก๊ง ที่มากกว่าหนึ่งองค์ แล้วอย่างนี้เราจะเตือนกันยังไงเพราะว่าอย่าลืมว่า พวกนี้บางทีเขาก็มีความดุร้าย
ครับ
การไปเตือนบางทีโดนเล่นซะเอง
คือจริงๆพวกนี้ระบบมันต้องคัดตั้งแต่ตอนจะบวช
ครับ
คัดตั้งแต่อุปัชฌาย์ที่จะให้บวชว่าคุณมีคดีไหมคุณมีอะไรต่างๆไหมแต่ก็เราก็เข้าใจว่าในระดับหนึ่งพระอุปัชฌาย์ท่านก็คงไม่สามารถไปรู้ได้หมดหรอกว่าไอ้คนที่มาบวชมันติดยาหรือมันอะไรไหมทีนี้พอมันเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
คือถ้าเจอเคสแบบนี้จริงๆก็อาจจะต้องมีการตักเตือนกันก่อนในฐานะพระด้วยกันแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่หยุดคุณยังทำอยู่ก็ต้องแจ้งนายอำเภอแจ้งตำรวจไปตามลำดับขั้นตอนทางกฎหมายเพราะว่าพวกนี้คือมันผิดกฎหมายอะจับสึกได้ทันที
โหอย่างนี้ไม่อันตรายเหรอครับสมมุติว่ามี คนที่เขาขายยาในวัดแล้วเราไปสมมุติเราเป็นบวชแล้วเราไปแจ้งตำรวจเราก็อาจจะโดนดักตี
เราก็อาจจะต้องหาวิธีโดย เงียบๆโดยละมุนละม่อมแบบว่าไม่ใช่แบบเดินไปบอกตำรวจโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้โทรบอกหรือฝากไปหรืออะไรเพราะว่าคือมันก็มีเคสอย่างต้าบอกจริงๆก็มีเจ้าอาวาสหลายรูปที่แบบโดนคนเมายาตีหัวจนตายด้วยเหตุแบบนี้ก็มีแม้แต่บางองค์ที่เก่งๆก็มีนะที่ตายคือแบบ
ฮะ อืม ครับ
ท่านเป็นพระที่แบบว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็โดนตีหัวจนตายโดนอะไรจนตายคือมันจังหวะกรรมให้ผลของท่านด้วย
คือในความเป็นจริงคือควรจะปล่อยวางให้เขาโดนกรรมไปเองหรือว่าควรจะต้องแจ้งตำรวจ
ต้องแจ้งเลยอันนี้เพราะว่ามันทำให้เสื่อมเสียต่อพระศาสนาคือคนที่เป็นเจ้าวาดคือเคสไหนที่ทำให้เสื่อมเสียต่อพระศาสนาทำผิดวินัยทำผิดกฎหมายต้องจัดการ
ต้องแจ้งใช่ไหม
ไม่งั้นคุณก็ไม่จำเป็นต้องมาเป็นเจ้าวาด
อืม
เพราะมันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือพระในวัดเนี่ยเขาปล่อยให้อาจจะเมตตาก็จะมีคนเล่ร่อนคนจรจัด
ครับ
จะอยู่ในวัดเยอะแล้วบางครั้งที่เห็นมามันมีความน่ากลัวเหมือนกันคือคนเดินผ่านวัดตอนคืนก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยอย่างระบบจัดการของวัดเนี่ยปกตินี่เขา ก็จะปล่อยไปตามเมตตาไปหรือว่ายังไงฮะ
จริงๆอันนี้คือมันไม่มีระบบชัดเจนก็แล้วแต่ว่าเจ้าอาวาสท่านจะมีระบบยังไงถ้าเจ้าอาวาสองค์ไหนที่ท่านแบบดูแลวัดที่ค่อนข้างสตริกแล้วก็มีระบบชัดเจนท่านก็อาจจะกันไว้เป็นที่หนึ่งไปว่าคุณจะเป็นคนเร่ร่อนคุณก็ไปอยู่ตรงนี้นะเป็นจุดๆที่แบบจะไม่มาวุ่นวายกับคนแต่บางวัดที่อยู่ตามต่างจังหวัดไกลๆบางทีมันก็ไม่รู้จะทำไงอ้าวเธอไม่มีที่ไปนอนตั้งศาลาวัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็อาจจะต้องคุยกันว่าถ้าทำตัวเกะกะเกเรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเด็กวัดไปคอยเคลียร์หรืออะไร
อ๋อเขาก็จะมีคนคุมใช่ไหมฮะ
ก็ต้องคอยดู
คนดูแลช่วยกันดูไม่ใช่แบบพระต้องไปคอยดั้งเบรกอะไรตลอด
ส่วนใหญ่ก็คือเนี่ยคือฆราวาสก็ต้องเข้ามาช่วยเหมือนกันก็คือชาวบ้านเรานะว่าจะถึงบอกว่าพวกมัคคทายกพวกอะไรคือมันไม่ใช่ว่าไม่ดีอย่างเดียวที่เขาเข้ามาช่วยวัดมาดูแลมาทำความสะอาดมาอะไรต่างๆที่ดีก็เยอะมันคือสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวคนน่ะ
ครับ
ถ้าคนดียังไงระบบมันก็ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือคนยังไม่มีความรู้คนยังขาดคุณธรรมพอเจออะไรพวกนี้มันก็มีปัญหา
ครับ
อย่างนี้เวลาในตำนานเก่าๆพระเกจิดังๆเนี่ยที่เขามีบารมีสูงเนี่ยเขามีวิธีหลีกเลี่ยงการถูกเจาะเข้ามาในระบบยังไงฮะเท่าที่อาจารย์รอบทิศเคยมีประสบการณ์
โอ้ยพระสมัยก่อนคือ ต้องบอกว่าคนสมัยก่อนด้วยเขาค่อนข้างมีศีลมีธรรมแล้วก็ค่อนข้างกลัวพระคือกลัวบาปกลัวกรรมกลัวอะไรเพราะฉะนั้นลักษณะการที่จะทำพวกนี้มันก็จะไม่มีหรือถ้าทำไปบ้างเขาก็ยังเกรงใจพระแบบว่าถ้าเกิดพระมาพระสมัยก่อนบางทีถือหางกระเบนมาเลยไล่ฟาดเลยไล่อย่างนั้นเลย
อืม
อืม
ซึ่งท่านก็ทำด้วยเหตุว่าถ้าปล่อยไว้มันก็จะเป็นเหตุอันลำบากไปต่อไปอีกอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันบางทีกลายเป็นว่าพระจะดุจะอะไรก็จะกลายเป็นว่าหาว่าพระไม่มีเมตตาไปอะไรบางทีระบบสังคมปัจจุบันก็ทำให้จัดการกันลำบากเหมือนกัน
แล้วอย่างถ้ากรณีพระมีลูกศิษย์ ก้นกุฏิหรือว่ามัคคทายกที่ไม่ทันคนนะสมมุตินะฮะไม่ทันคนแล้วก็มีความวูบวาบในหลงกิเลสอย่างเงี้ยเขาจะแก้ยังไงฮะสมมุติว่าพระก็จะแบบมีบารมีแต่ลูกศิษย์นี่แหละที่อาจจะวอกแวกเนี่ย พระอาจารย์เดี๋ยวขั้นนี้เขามานะเขาคือไม่ทันคน
คือมัน ส่วนใหญ่พวกนี้คือเขาก็ต้องเรียกมาคุยอ่ะเขาต้องเรียกมาคุยว่าเธอทำแบบนี้ไม่ดีนะไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีบางอันก็
ครับ
เขาก็จะมีกรรมการด้วยคือไม่ใช่ว่ามัคคทายกคือใหญ่อยู่คนเดียวบางที
ครับ
ครับ
ก็จะมีกรรมการก็เรียกกรรมการมาประชุมกันมาคุยกันว่าเอาไงบางทีก็มีการเปลี่ยนทีมเปลี่ยนอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันคือระบบเหมือนกับการจัดการในบริษัทหรือ
อืม
ในทางโลกเลยเพียงแต่ว่าเราอาศัยเรื่องการคุยกันก่อนการประนีประนอมการให้เมตตาหรือการชี้แนะก่อนเพราะเราถือว่าเป็นสถาบันสงฆ์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วโครงสร้างอันเนี้ยที่เห็นอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ใหญ่ๆเลยนะฮะ
ครับ
คือพระที่มีอำนาจสูงสุด สมมุติในทางเนี้ยเป็นสาย
อืม
dark
อืม
คนที่อยู่ในวัดย่อยๆเนี่ยก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงอันเนี้ยมันจะทำยังไงสมมุติเราไปบวชในวัดที่แบบ สมมติเจ้าอาวาสเขาเกิดมีความสีเทาอะไรอยู่ เราก็ต้องหลับตาข้างหนึ่งบวชหรือเปล่าครับมันจะต้องทำแก้ปัญหายังไงดี
คือจริงๆมันก็มีโอกาสเจอได้เพราะว่าบางที่ก็อย่างที่
แบบสมมติกรณี80%สีเทาแล้วเราเพิ่งไปบวชแล้วเราต้องมาเห็นแบบ
แต่ จริงๆถ้ามันเทาขนาดนั้นเราน่าจะเห็นตั้งแต่ก่อนจะเข้าไป
อ๋อจะเห็นก่อนเลยใช่ไหม
คือเราต้องรู้แหละคือการที่เราจะไปบวชวัดไหนไม่ใช่อยู่ดีเดินดุ่มๆไปหลวงพ่อขอบวชคือเราต้องรู้จักกันมาก่อนเคยเข้าไปทำบุญเคยเห็นระบบแล้วเราศรัทธาเราเลื่อมใสในหลวงพ่อหรือว่าในวัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือเราต้องเลือกก่อนด้วยที่จะเข้าไปดูว่าโหวัดนี้มันอิทธิพลแก๊งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่ควรเข้าส่วนใหญ่เราก็อยากจะไปบวชกับหลวงปู่หลวงตาที่ท่านเมตตาที่ท่านอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็คือมันจะค่อยๆสลายไปเองใช่ไหมฮะ
มันไม่หมดหรอกคือยังไง พระพวกนี้คือสมมุติสงฆ์อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ถ้าเขาชั่วคือเขาเป็นคนชั่วเขาไม่ได้เป็นพระเพราะฉะนั้นพอเขาเข้าไปอาศัยระบบพระเพื่อที่จะหาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงชีพเพราะฉะนั้น เรามีหน้าที่ที่จะต้องคอยระวังแล้วก็ดูแล้วก็พยายามหาระบบที่จะจัดการได้ในระดับหนึ่งแต่ถามว่ามันจะหมดไปไหม ทุกธุรกิจทุกที่มันมีคนชั่วอยู่มันก็ไม่เคยมีใครกำจัดไปหมดได้เพียงแต่เราต้องระวังตัวเองไว้ก่อนในอันดับแรกเพราะว่า
อืม
วัดไม่ใช่ที่ที่เราถูกบังคับให้เข้าไปบวช
อืม
ถ้าเราเห็นว่าไม่ดีไม่พร้อมไม่เหมาะเราก็อยู่บ้านสวดมนต์ภาวนาก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือกวัดที่เราอยากจะทำบุญที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าคือเขาต้องวัดก็ต้องแข่งกันเองถ้าเกิดคุณทำวัดไม่ดีทำวัดไม่น่าเลื่อมใสไม่น่าศรัทธาคนไม่เข้าไปทำบุญคุณก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเราก็ต้องบีบกันทั้งสองทางที่แบบว่าเราก็ตั้งใจทำกับวัดที่ดีวัดไหนไม่ดีเราก็ถอยออก
อืม ครับ อืม
เหมือนในซีรีส์เรื่องเนี้ย
ครับ
ค่อนข้างมองข้ามช็อต
อืม
เกมการเมืองในวัด
โอ้
ชัดเจนมาก
ใช่
ของอันนี้แล้วก็จะมีเรื่องแบบระบบของผลประโยชน์ทุกอย่างอะมองข้ามพระพุทธศาสนา
อืม
เขาแสดงให้เห็นว่าผมมองข้ามช็อตไปฮะ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหนหรือว่าอยู่ในวงจรตรงไหนมันจะมีเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเจาะในประเด็นของสังคมตรงนี้นะครับสังคมในวัดนะครับมันก็เกิดขึ้นได้
ครับ
เพราะว่ามันอันตรายกว่าตรงที่ว่าคือมันเหมือนทุกสังคมอย่างที่เอสบอกแหละแต่ว่าปัญหาคือคุณสวมผ้าเหลืองอยู่อะ
อือฮึ ครับ
อืม
อืม
ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของคนดีแต่ว่าคุณดันเอาอะไรไม่ดีไปใส่ในนั้นคนก็เลยไปมองว่าผ้าเหลืองไม่ดีซึ่งจริงมันไม่ใช่ไงคนที่ไม่ดีก็คือไอ้คนชั่วที่ใส่ผ้าเหลืองแต่ผ้าเหลืองหรือพระศาสนานะมันก็ยังคำสอนก็ยังบริสุทธิ์ความดีก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้น
ใช่ อืม ครับ
คุณต้องตระหนักอะเพราะถ้าคุณจะทำขนาดนี้คุณออกมาเถอะ
อืม
ไม่ควรจะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยก็จะมองข้ามไปละคือลืมไปเลยว่าตัวเองสวมผ้าเหลืองแล้วเป็นพระก็จะคิดนู่นคิดนี่เป็นธุรกิจนู่นนี่นั่นไปเลย
มันก็มีเยอะซึ่งเราก็ยากจะไปบังคับใจใครได้คือบางคนน่ะเราก็ต้องเข้าใจว่าบางคนเนี่ยเขาถ้าไม่บวชเขาอยู่ไม่ได้อะเขาไม่มีกินเขาไม่มีงานเขามีอะไรบางทีเขาอยู่ด้วยการบวช
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างน้อยถ้าคุณจะอยู่ด้วยการบวชทั้งทีก็ขอให้อยู่อย่างดีหน่อยได้ไหมสามารถเป็นคนที่ ทุกคนกราบไหว้ขนาดพ่อแม่คุณยังกราบไหว้แล้วคุณยังทำตัวแบบนี้อีกมันก็ไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องตระหนักตัวเองด้วย
มีอีกหนึ่งประเด็นสุดท้าย
ครับผม
มันมีความโรแมนติกอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับซีรีส์นี้แต่ไปหาดูกันเองแล้วกันแต่ผมก็จะมีคำถามว่า
อืม ครับ
เอ๊ะอย่างการวางตัวของผู้หญิงเวลาเจอกับพระ
ครับ
เขาปกตินี่เขาคุยกันโดยตรงได้ไหมหรือว่าเขาสามารถยืนพูดกันในแบบกันได้อย่างนี้มัน
คือจริงๆหลักตามวินัยก็คือได้คุยได้แต่ว่าจะต้องมีญาติโยมอยู่ด้วย
ครับ
อืม
คือจะแบบว่าคุยกันในที่ลับคุยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
คือต้องแบบในที่โล่งแจ้งมีคนมีญาติโยมอยู่เพื่อเป็นการป้องกันพยานให้พระเพราะเราอย่าลืมว่าบางที พระที่โดนจับสึกเพราะไอ้แก๊งพวกนี้ก็มีบางคนแบบเป็นพระปฏิบัติดีอะแต่ว่าไม่ลงรอยกับชาวบ้านชาวบ้านก็ส่งแกล้งผู้หญิงวิ่งเข้าไปในกุฏิแล้วบอกหลวงพ่อข่มขืนหนูอะไรเงี้ยให้พระ
อืม
อืม
เสื่อมเสียอย่างเงี้ยมันก็มี
แล้วถ้าผู้หญิงหลงรักพระนี่ทำยังไงฮะ
ก็ต้องทำใจ <laughs> คุยกันตัวเอง
บางที ปลดกระดุมหนึ่งเม็ดอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูในซีรีส์มันจะมีผมก็เอ๊ะ
อ่าฮะ
ต้องแฝงนัยยะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรา
คือหลงรักพระได้มันก็เหมือนคนหลงรักกันธรรมดาเพียงแต่ว่า
แล้วเป็นพระจะหลีกเลี่ยงยังไงครับมีผู้หญิงมาแบบ
เพราะใน
ทอดสะพานหรืออะไรแบบนี้
โอ้ย ในสายหลวงปู่มั่นก็มีที่เจอแบบในท่านแบบบางทีท่านธุดงค์หนีเข้าป่าไปเลยคือถ้าเกิดท่านเป็นพระตั้งใจปฏิบัติจริงๆแต่บางองค์ก็ไม่ไหวไม่รอดเจอกิเลสก็สึกออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
มันก็มีสุดท้ายมันอยู่ที่การตัดสินใจระหว่างสองฝ่ายเพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายไม่ควรทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม
ครับ
คือจะสึกออกมาแล้วจะเป็นผัวเมียกันก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่เป็นพระอยู่แล้วแอบมีเมียอย่างเงี้ยไม่ได้นี่
อืม
ผมถามนอกประเด็นเสิร์ฟเนื่องสมมุติว่าบวชเป็นพระแล้วมีผู้หญิงมาชอบระหว่างที่เราบวชแล้วเราก็วางตัวดีแล้วก็อาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วก็พอละ
อืม ครับ
สึกออกมา แล้วไปจีบกันทีหลังอย่างเงี้ยผิดไม่ผิดใช่ไหมฮะ
ก็ไม่มีปัญหา
จะผิดตรงที่ว่าเอ๊ะนั้นแสดงว่าก่อนหน้านี้คุณหลงรักก่อนหรือเปล่าอันนี้เกี่ยวไหมฮะ
ก็ถ้าสึกมาแล้วเราไม่ได้ไปทำผิดศีลผิดอะไรมันก็ไม่มีปัญหาก็เป็นเรื่องของส่วนตัวมีเยอะบางคนเนี่ยเป็นพระอยู่แล้วก็ผู้หญิงก็คอยมาทำบุญมาอะไรสุดท้ายพอพระเนี่ยเรียนจบมีงานทำอะไรก็สึกออกมาผู้หญิงคนนี้ก็แต่งงานด้วยมีเยอะเลย
ผิดกิเลส อืมครับ อืม
อือฮึ
มันก็มีเหมือนกัน
ก็ถือว่าก็อยู่ในครรลองที่ก็เหมาะสม
ดีกว่าไปเป็นอะไรกันตอนเป็นพระอันนี้
ครับ
ครับ
อันนั้นเป็นปัญหา
อืมอือฮึนะครับจริงๆมีอีกหลายประเด็นในซีรีส์เรื่องนี้เอาเป็นว่าอันนี้เราจับประเด็นที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับใครที่มีความคิดเห็นอย่างอื่นหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างหรือว่าอยากจะพูดคุยนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับไม่ว่าจะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น
ครับ
YouTube นะครับหรือว่า Facebook นะครับก็ทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับกับตอนใหม่ๆจากพวกเรา GHOST GURU นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ส่วนในวัน เสาร์ 3 ทุ่มอาจารย์รทิศพูดคุยกันสดๆที่แฟนเพจนะครับใครมีประเด็นอยากจะสอบถามเข้าไปคุยกันได้นะครับแล้วก็เราจะนำเทปนั้นมา on air rerun อีกครั้งหนึ่งในช่อง YouTube ตอน 2 ทุ่มครึ่งของวันพุธนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องไหนใครอยากจะให้เราพูดเรื่องไหน เกี่ยวกับประเด็นความเชื่อ หรือว่าเกี่ยวกับศาสนาหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องผีต่างๆเหล่านี้นะครับส่งเข้ามาได้นะครับที่นี่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ